นี้จะพามาเที่ยวดองกี้ไม่ใช่ดองดองกี้นะวันนี้เราพามาที่มาดูคอนโดที่ ดิแอลโคฟนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับดองดองกี้ก็ ใกล้ๆสี่แยกเอกมัยซอยห้ามาทาง ทองหล่อซอยสิบ ซอยขึ้นชื่อต้องมาที่ดองดองกี้นะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน มาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเราจะพามาดูคอนโดวันนี้นะเราจะพามาดูห้องที่เราขายที่นี่อยู่ใจกลางเมืองอีกแล้วทองหล่อห้าสิบห้าหรือ ทองหล่อซอยสิบนี่เองตรงข้ามดองดองกี้หรือเอกมัยซอยห้าใกล้นิดเดียวเลยมาเลยมาเลยมาเลยเราเข้ามาข้างในแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นสิบสี่ห้องพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะพี่ตี
ห้าสิบสี่ตารางเมตรครับ
นี่หนึ่งห้องนอนมาดูวิวยามค่ำคืนว่าเป็นยังไงบ้างเมืองใจกลางเมืองสุขุมวิทตรงข้ามดองดองกี้ไปเลยเราชั้นที่สิบสี่แล้วนี่ห้องอยู่ตรงโซนมุมนะไม่วุ่นวายกับใครเชิญเลย เลขห้องก็ดีเป็นมงคลด้วย มาถึงก็ ถอดรองเท้าวางรองเท้าแล้วทีนี้นั่งวางของเข้ามา เข้ามาถึงก็เป็น นี่เป็นตู้เก็บของเก็บรองเท้าเก็บร่มเก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆนะ ตู้เย็นแล้วก็เราก็จะมาเจอมุมครัว ที่ให้มาพอดีพอดีไม่เยอะมากนะสำหรับคนใช้ชีวิตคอนโดไว้อุ่นอาหารหรืออาหารสำเร็จรูปหรืออาหารเป็นแพ็คที่มาปรุงปรุงเบาๆนิดหน่อยก็ได้แต่ตอนนี้มีแกร็บแล้วนะครับมีหลายอย่างโทรสั่งมาแล้วอุ่นเอา ครับ
มีเครื่องดูดฝุ่นด้วยนะครับ
มีเครื่องดูดฝุ่นดูดควันให้เรียบร้อย
ไอ้ดูดควันด้วยไอ้ฝุ่นดูดควัน
เก็บของนะผมเป็นแบบโชคด้วย นี่เป็นแบบโชคนะ โชคทุกอัน นะส่วนข้างล่างนี่ก็ ลิ้นชงลิ้นชักเก็บช้อนไมโครเวฟเครื่องซักผ้านะพร้อมอบ ถังขยะ เก็บเรียบร้อยดีมากเลยมุมครัวถือว่าออกแบบลงตัวมากนะเข้ามาข้างในนี่ให้ความรู้สึกเลยตีลองดู ไม่อึดอัด
กว้างไหมครับ
กว้างรู้สึกกว้างนะสำหรับห้องห้าสิบสี่ตารางเมตรบอกเลยว่าโอเคเข้ามาเนี่ยไม่ให้รู้สึกถึงความอึดอัด ปกติเข้ามาบางที่ข้างหน้ากว้างข้างหลังจะรู้สึกอึดอัดแต่เนี้ยเข้ามาเป็นทางเดินเข้ามาแล้วก็เข้ามาถึงห้องโซน living เนี่ยบอกเลยนะบอกเลยนี่ดูนี่วัดตัวเลยหนึ่ง โอ้เกินสองเมตรเกือบสามเมตรบอกเลยนี่ นี่มีแฟนเล่นไล่ตีไล่จับกันได้เลยนี่
<laughs>
ว่างเลยโอ้
นั่งดูโทรทัศน์จอขนาดเจ็ดสิบนิ้ว ไม่ธรรมดาเลยครับ
แล้วก็เป็นวิวเมืองด้วย อันนี้เราก็เปิดดูไม่ได้นะแต่ให้เห็นว่าเป็นวิวเมืองนะวิววิวข้างนอก
วิวข้างนอกกลางคืนนะครับ ตอนนี้ดูได้เลยนะครับ วิวกลางคืน
วิวไม่บังนะจะบอกว่าวิวไม่บัง
สวยมากครับ ไม่มีใครบังเรานะครับ
อ่ะ โอเค
โอเค
อ่ะเห็นไหมคะเราจะมันว่าจริงๆนะสมมติว่าถ้าคุณมี เป็นครอบครัวเนาะสามีภรรยาคู่ คุณจะมีเด็กนะก็มุมที่พี่ตียืนอยู่นี่ได้เลยนะจะบอกให้กั้นเป็นส่วนหนึ่งของเด็กก็ยังได้เลย
ใช่ครับ
กั้นปิดยังมีพื้นที่ให้คุณกั้นจัดสัดส่วนได้นะ อ่ะเรามาดูส่วนห้องนอนกัน มุมมุมทานอาหารนะ
โต๊ะทานข้าวนะครับ มีสามที่ไว้รอเลยครับพ่อแม่ลูก
สามที่ไว้รอสำหรับพ่อแม่ลูกได้เลยลูกน้อยๆนะครับแล้วก็คุณค่อยย้ายไปซื้อบ้านซื้อบ้านก็ปรึกษาเราได้
อ่า เรามีบ้านให้ด้วย
เรามีบ้านให้ด้วยเข้ามาดูข้างในห้องนอนกัน
โอ้โห
โอ้พี่ตี
พอเข้ามาข้างในห้องเป็นไงครับ
ไม่รู้สึกอึดอัดนะเนี่ยบอกเลยว่าไปหลายคอนโดเรารู้สึกอึดอัด แต่อันเนี้ยไม่ไม่อึดอัดนะสำหรับห้าสิบสี่ตารางเมตรนี่จัดสัดส่วนได้โอเคไม่อึดอัดอะ
ที่ ที่นอนกี่ฟุตเนี่ยฮะ
หกฟุตค่ะ
โอ้โห หกฟุตเลยนะครับ
หกฟุตไม่อึดอัดเลยพี่ตีเข้ามาข้างใน
อ่า
มีโซนโต๊ะทำงานด้วยเป็นมุมหันตรงนี้
โทรทัศน์ในห้องก็มี
โทรทัศน์ข้างนอกก็มีเห็นไหมคะ
โต๊ะทำงานก็มีพร้อม เห็นไหมครับ นั่งทำงานได้เลย นี่นักธุรกิจ
คือบอกเลยว่าไม่อึดอัดถ้าอยู่กันสองคนกับแฟนอะอยู่กับแฟนอยู่กับกิ๊กก็ได้อะ
อ่า
อ่ะนั่งนอนอยู่แล้วก็นั่งทำงานไปให้บรรยากาศรู้สึกไม่อึดอัดนะแล้วก็มีวิว วิวนี่ก็คือ วิวโล่งนะตึกมันห่างกันเพราะมันมีถนนมา ถนนมากั้นไม่ติดกันไม่อึดอัดบอกเลยว่าไม่อึดอัด
เป็นวิวถนนเลยนะครับ
เนี่ยวิวโล่งถนน
วิวถนนเอกมัยเลยนะครับ
ถนนเอกมัยเนาะ
อ่า
เขาจัดสเปซทำทำไว้ได้คุณจะหันโต๊ะเข้ามุมนี้หรือจะหันออกไปทางวิวนู้นก็ได้ก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นอีก นี่ ดูสิดูเดินมาสินี่สำหรับคนตัวโตตัวใหญ่นะอันนี้สูงร้อยเจ็ดสิบกว่าเดินมานี่ไม่อึดอัดเนี่ย
ดูเป็น ดูเป็นตัวเล็กไปเลยนะครับ
ดูเป็นตัวเล็กไปเลยใช่ไหมอ่านี่ก็ตู้เสื้อผ้าแล้วนะ ถ้าไม่พอนี่
มีสองข้างเลย
ไม่พอก็เปลี่ยนมุมนู้นไปได้ทำเป็น ที่เก็บเสื้อผ้าอีกด้านหนึ่งทีนี้เรามาดูห้องน้ำกันมาดูห้องน้ำ
โอ้โห ไปดูห้องน้ำกันว่าห้องน้ำจะเล็กไหมเนี่ย
ไม่เล็กเลยบอกเลยเข้ามาบอกเลยว่าไม่เล็กดูสิ ปกติห้องน้ำคอนโดนี่จะประมาณแค่นี้นะแล้วก็นี่แล้วก็ที่อาบน้ำนะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้เข้ามานี่ ยืนนี่ก็กว้าง
นั่งก็สบาย
นั่งก็สบายแถมยังมีอ่างอาบน้ำอีก
โอ้โห มีอ่างด้วยครับ ไม่ธรรมดา
แยกโซนเปียกแห้งอย่างชัดเจนนะคะนี่เขามีที่อาบน้ำให้ด้วยพี่ตีปกติอ่ะบางที่อ่ะมีแค่อาบน้ำอยู่ในอ่างมี
มีที่อาบ
shower อยู่ที่อ่างแต่อันเนี้ยมีแยกให้
แยก
เออ
โอ้โห ชิลมากเลยครับแม่
บรรยากาศดีมากนะวิวโล่ง ต้องถือว่าเป็นวิวเมืองที่โล่งไม่มีไม่ไม่บังนะตึกตรงข้ามก็ไกลมาก ประมาณเกือบสี่ห้าสิบเออเกือบสองร้อยสามร้อยเมตรนะไม่ใช่วิว วิวไม่บังเอางี้แล้วกันวิวเรามาพักผ่อน เลิกจากงานมานี่แบบอยาก relax เราก็ขึ้นมานั่งข้างบนเงียบๆนะจะไม่ค่อยวุ่นวายที่นี่นะคนจะไม่ค่อยมาใช้เยอะเท่าไหร่ อาจจะมีวันหยุดบ้างใช้บ้างเล่นว่ายน้ำอยู่
โอ้โห ดูสระว่ายน้ำเลยครับ
สระถึงจะไม่กว้างนะครับแต่ความยาวนี่คือได้เลย ออกกำลังกายนะครับว่ายน้ำสักวันละสิบรอบสบายเลย
หอมชัวร์
หอมชัวร์เนาะ วิว บอกเลยว่า เดี๋ยวจะถือไวน์มานั่งจิบกันข้างบน ก็เยี่ยมเลยก็โซนฟิตเนสนะคะดูดิเข้ามาข้างใน พี่ตี เอามาไหม อืมอันนี้ท่านั่งเล่นแขนเล่นกล้ามเนื้อ
หนึ่งกล้ามดูนี่มีแล้วมีกล้ามด้วยไหม นาน สองแล้วสองแล้ว
อันนี้น้ำหนักห้าโล
อ่า
โอเค
มีลูกวิ่งนะครับ